โอ้ โอ้เรียกว่าโอ้โอ้โอ้ โอ้ว่าโอ้ โอ้ว่าโอ้เอ โอ้ว่าโอ้รัก โอ้รักนานาโลกาม โอ้อามเอ้ย โอ้คำ มาแล้ว โอ้งามเอ้ย งามเอ้ย โอ้เลิกหามยามดีเสียแล้วแม่เออดูหน้าที่ปลากบโอ้ป่านนี้มันจบโดไปด้วยยาม
โอว่ายามดีนาทีประกบ แล้วป่านี้มันจบก้าวไปด้วยยาม ว่ามันจบก้าวไปด้วยยาม
โอ้คุณครูอาจารย์คืนนี้แม่เออสายทิพเชิญมาแล้วนางไหว้บุญกุลแก้วโดไปทางสามเออ
โอ้นาประจำก้าวมาเลว เลวไว้บุญกุลเกวนั้นไปตั้งซ้ำ โอกุลเกวโดไปตั้งซ้ำ
โอ้วันนี้ชอบลือเสียแล้วเศร้าเออโดโดเบิกยามให้มันจบไปตามนับละเวลา
โอว่าจบเลิกนะเบิกยาม นี่มันจบไปตามดูพระเวลา ออกไปตามพระเวลา
แล้วจะไหว้คุณครูดูของข้า โอ้ไหว้แล้วเจ้าเออนี่ของข้า โอ้ไหว้พระธรรมตั้งเจ็ดคำปี
โอ้นั่งไหว้ครูแล้วก้องแก แล้วจะไหว้พระธรรมเจ็ดคำพี โอพระธรรม เจ็ดคำพี
โอ้ศัตรูอย่ามาเบียนเสียแล้วนะเมียนะโดลูกหน่อยให้รู้ให้นางหรือตาตูโดไปทางสี
โอว่าศัตรูอย่าเบียนลู เลวาลือตาตุนะไปตั้งสี โอตาตุนะไปตั้งสี
ไว้แล้วนะพระธรรมคืนนี้แม่เออโดทั้งเจ็ดคำพรีที่อยู่ที่ในร่างและพระกายา
โอว่าพระธรรมเจ็ดคำพี ที่มีอยู่ในร่างโดพระกายา ในร่างประกายา
โอ้สาวเออเป็นเล่าแล้วเป็นล้าน เอิงเอยเป็นเล่าแล้วเป็นล้าน นับตั้งแต่วันนี้แลนะ
โอว่าเป็นโลมาเป็นล้าน นับตั้งแต่ในวันนี้เลยนะ โอในวันนี้เลยนะ
โอ้ทั้งสิบสองหัวจางก็เสียแล้วสาวเออตั้งสิบสามหัวเฉียกตะโกนโกมโลงเรียกโดประกาศงา
โอว่าหัวจางตั้งหัวเจียกตะโกนโกงลองเรียกแล้วประกาศนะ ว่าร้องเรียกโดประกาศนะ
คืนนี้ครูหมอมโนรา น้องเออครูหมอแซ่จิบมโนรา แล้วลูกเจิญมาโคมพรหมเลมาหาพรหมเมนาโพนะ
โอว่าครูหมอกองโนรา นะครูมาองค์พรหมโดมาพรหม ว่าองค์พรหมมาพรหม
ลูกนางรองเชิญกะเสียแล้วโพนะแล้วเดนะพอคุณเชิญมาให้ละมุนเลเสียละมอมพอเอ้ย
โอว่าร้องเชิญเจ้าพระคุณ เลไม้รามุนมาลามมว่าลามุนไงละมม
โอ้สาวเออโอมพรหมหาพรหม เอิงเอยโอมพรหมหาพรหม พรหมแล้วนะในโรงโดมาโนราเลนะเมนาโพนะ
โอว่าองค์พรหมาพรหม นะพรหมแล้วในรุงโดมาโนรา โอในรุงโดมาโนรา
โอ้ลูกประกาศราชครู โอ้มากันแล้วนะโพนะ โอ้เชิญมาแล้ว โอ้ลูกเชิญราชครูนี่มาเร็ว ขอเป้วเป็นเพลงดูประกาศตา
จะเปลวเป็นเพลงนั้นปากาตาก็เปลวเป็นเพลงปากาตา
แล้วจะไหว้หน้าองค์ก็คืนดีแม่เออไหว้องค์เทวาที่สถิตลงมาโดยจากองค์อิน
สถิตลงมาจากองค์อินสถิตลงมาจากองค์อิน
อาสาเออสะพรังกะเลโดสะโพรไม่ลูกหน่อยประเสริฐด้วยโพธาวิน
องนาประเจิดนะพรหมตะวินแล้วให้ลูกประเจิดพรหมตะวิน
ครั้งแรกที่สร้างเสียงว่าเชยเออเมื่องงอินมันละเกตละงงจงพระเวงา
แล้วไหลละองจงพระเวีย ไหลละองจงพระเวีย
ยังมีผู้ผู้กระเสียงว่าล่วงเออยังมีผู้รางยังมีคนสร้างโดมาโนราเลนะ
มีกลตังโดมาโนรายังมีกลตังมาโน รา
ก็ยังมีประวัติการเสียแล้วล่วงเออที่ผ่านมามีลูกเจ้าพระยาสามบางอง
ลูกเจ้าพระยาสามบังโอนลูกเจ้าพระยาสามบังโอน
เมสีมาลาโควาเมนากะเธอเป็นผู้พีเทรำชาสีโดตั้งสามล้น
เที่ยวลำจาตรีนะตั้งสามโลนเที่ยวรำจาตรีนะตั้งสามโลน
จนขึ้นชื่อเหลือจังโดชื่อดังและกระโจนเธอเที่ยวรำร้อนโดอย่างสบาย
เธอเที่ยวรำรนอย่างสบายเธอเที่ยวรำรนอย่างสบาย
ไอเมซี่มาลากะเสียว่าเจ้าเออเด็กเขาเป็นผู้ปีกะนวลตรงสำลีเมซี่ดอกไม้
นวลทองสำลีแม่สีดอกไม้นวลทองสำลีแม่สีดอกไม้
ด้วยอำนาจวาสนาโดมันดีเลื่อนไหลคำคืนนี้ลูกชายไหวแล้วขอพร
คืนนี้ลูกชายจะขอพรคืนนี้ลูกชายจะขอพร
โดโดหล่นถึงเทพนะสิงนเอิงเอ่ยพอเทพสิงนเว้ยเว้ยไอ้พลนี่โก
เว้ยเว้ยไอ้พลนี่โกนเว้ยเว้ยไอ้พลนี่โกน
น เสร็จแล้วจับนางดูทั้งสามโลนจับเอาสาวหน่อยและไปลอยเป
จับเอาสาวน้อยนั้นไปลอยเป จับเอาสาวน้อยไปลอยเป
ให้ลอยตามละลืนเสียแล้วเศร้าเออให้สู้คลื่นนั่นละโลกเปน้อยลอยอกไปนกกาเซ
เปน้อยลอยอกนกกลาเจเปน้อยลอยอกนกกลาเจ
ก็เสียงว่ารับสั่งโดไม่ให้ใครเลให้ได้จับพระเมโดลอยน้ำไป
และได้จับพระเมนะลอยน้ำเปยได้จับพระเมลอยน้ำเปย
ไอ้ข้าวสุกข้าวสารเสียงว่าใส่ที่เพ้อเด็กเขาไม่ง่ายให้เมซี่ดอกไม้เมสเวยไร
แม่ที่ดอกไม้จะเสวยเลยแม่ที่ดอกไม้จะเสวยเลย
ก็เธอคงเสวยนะแค่ดอกไม้เคยได้กินเรื่อยไปโดตามกำลัง
ได้กินเลื่อยเปยนะตามตังตัน ได้กินเรื่อยเปยตามต่างกัน
ให้ลอยละลืนกะครั้งนี้เศร้าเออมาทุกคลื่นละโลกกะเพน้อยลอยออกโดไปนอกควัง
เพน้อยลอยอกนั่นไปนอกฟังเพน้อยลอยอกโดไปนอกฟัง
เสียงว่าได้สามปีโดนกับสี่วันไปติดละโมโกกะยัง
แล้วไปติดละโมโกรกระจังน่าไปติดละโมโกกระจัง
ให้เตโคนเตเรยก็เสียงว่าแม่นะไอ้ไม่เคยมีกันเสียงเพลงดนตรีโดไม่เคยดัง
เสียงเพลงดนตรีแล้วไม่เคยดังเสียงเพลงดนตรีไม่เคยดัง
คงเป็นโปรบุญพาเสียแล้วยายเออเดมันวาสนามันพึงดังมาเดเมื่อภายหลัง
แล้วมันพึงดังมาหน้าต่อภายหลังแล้วมันพึงดังมาต่อภายหลัง
พรานได้ยินกลองปีกะพานดีใจจังพรานอยากจะควังด้วยโยงข้าวไป
กำนักกะวังและน้องข้าวไป
กะพรานอยากจะควัง
น้องข้าวไป
พอเจอหน้าพบปักกะเลตาพรานเออไอ้น่ารักงามจริงเห็นสามผู้หญิงรำสาวไว้
เห็นสามผู้หญิงแล้วรำสาวเห็นสามผู้หญิงแล้วรำสาว
กะพรานยืนมองมากะพรานยืนมองไปพรานนึกจบใจและให้จบตา
นึกจบใจและถึงจบมาและพรานนึกจบใจ งอกมา
อะไรโดสนุกกะไปเสียทุกเรื่องสุขกันทุกเรื่องเลวเลยนะ
สุขกันทุกเรื่องเลวเลยนะแล้วสุขกันทุกเรื่องเลวเลยนะ
กะเสร็จแล้วไปตัดเสียงว่าเศร้าเออกลวยพังลามาทำพรานกลบหน้าให้กับพรานบุญ
แล้วมากลอบหน้าให้กับพรานบุญ กลอบหน้าให้กับพรานบุญ
เออเงยแล้วสนุกกะไปเสียทุกเรื่องกะแม่เอออย่าเคืองแม่อย่าคุณ
แม่เอออย่าเคืองอย่าคุณอ๋ออย่าเคืองแม่อย่าคุณ
เสียงว่าโดยเจ้านั้นนายพรานบุญเขายังนึกถึงคุณก็ทุกเวลา
แล้วลูกนึกถึงคุณนะทุกเวลาอ๋อนึกถึงคุณทุกเวลา
ก็ยังเลือเศษไม้เลเตอใจเออนะกะทีคักคักแล้วเขามาทำปานักให้ดวงสมน
เงาทำปานักดวงสมนแล้วมาทำปานักดวงสมน
ก็เสร็จแล้วตั้งฟ้านแล้วอย่างโอราชนได้นึกถึงกันนะทุกวันมา
เรานึกถึงกันนะทุกวันมาอ๋อน้องกรรมนะทุกวันมา
ลูกจะไหว้นางองค์แล้วคืนนี้แม่นางข้าไหว้องค์ปารีแม่นางเจ้าที่โดเมฆารา
แม่นางธรณีนะเมฆาลาแล้วแม่นางธรณีเมฆาลา
กสิทธิโรราม ยายเออคงตัวข้าคงให้แก้วบาดโดความจางไร
ขอให้เคลวบานความจังเลยแล้วให้เคลวบาดความจังเลย
ขึ้นชื่อโลกไรก็ไงใกล้เกลยตั้งไกลตั้งเกลยก็ที่ท่านมา
ตั้งไกลตั้งไกลนะที่ทำมาและตั้งไกลตั้งไกลที่ทำมา
ชุมโนราสายทิพย์ก็คืนนี้แม่นะแล้วไม่ผิดหวังก็เชิญแม่มานั่งกันเถิดนะ
เชิญแม่มานั่งเถิดนะเชิญแม่มานั่งเถิดนะ
โอ้เถิดนะยายเออแล้วกันเถิดนะก็เชิญแม่มานั่งกันเถิดนะ
เชิญแม่มานั่งเถิดนะและเชิญแม่มานั่งกันเถิดนะ
โอ้มองดูหน้ากาแล้วมันก็บ้านมาแล้วเชิญท่านชมโนรา โอ้ยาที่มาอย่ารีบไป โอ้ยาเด้ออย่ารีบไป